ท่านประธานคณะกรรมาธิการ ท่านกมลเทพ แล้วก็ท่านผอ.ทวีศักดิ์ พี่น้อง ชาวอาชีวะ และเครือข่ายที่เคารพทุกท่านครับ ผมในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาของ เทคนิคมีนบุรี ขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า ทุกคนทราบดี ว่าการพัฒนาประเทศชาตินั้น จะต้องเริ่มต้นที่พัฒนาคน และก็การพัฒนาคนที่สำคัญที่สุด สู้ของการพัฒนาการศึกษาให้ทุกคนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพและเกิด สมรรถนะ ไม่ได้ ดังจะเห็นได้ว่าหลายประเทศในโลกนี้เขาเจริญเพราะ เขาพัฒนาทางด้านการศึกษาของเขา ประเทศที่ใกล้เคียงกับเราเช่นเวียดนามอยู่ในภาวะสงครามอย่างยาวนาน แต่ปรากฏว่าอัตราความก้าวหน้าในเรื่องของการศึกษารับการศึกษาของเยาวชนเวียดนามค่อนข้างจะเจริญที่จับต้องได้ เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยเป็นฐานแข่งขัน ท่านที่เคารพครับ ในเรื่องของการจัดการศึกษานั้น จริงๆแล้วมีการต่อสู้มีการปฏิรูปมีการแก้ไขปัญหากันมาอย่างยาวนานและหลายต่อหลายครั้งที่ดำเนินการไป ตามพรบการศึกษาแห่งชาติไม่ว่าตั้งแต่ปี 2542 2552 ที่มีการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ชัด แต่ยังไม่ได้ถูกใจพี่น้องประชาชนเท่าที่เขาคาดหวัง จนกระทั่ง โลกนี้ ปัจจุบันนี้มีการผันผวน ในสังคมในโลกอย่างมากมาย การผันผวนดังกล่าวนี้การจัดการศึกษาเพื่อให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดอย่างเดียวไม่พอ หรือการผลิตคนเข้าสู่ตลาดแรงงานตามความต้องการของตลาดแรงงานอย่างเดียวไม่พอ อาชีวศึกษาเราสามารถสัมผัสได้ ถ้าผมจะยกตัวอย่าง ในอดีต ผมต้องการที่จะได้ช่างเพื่อไปทำการออกเหล็ก ออกวัสดุ เราต้องการช่างที่ฝีมือเนียบ มีประสบการณ์ดี แผลของการตัดเหล็กแผลของการออก สามารถที่จะเห็นได้ว่าสวยมาก บัดนี้ไม่พอครับ เราต้องการช่างเราต้องการผู้ที่มีความรู้ความชำนาญที่สามารถใช้เครื่องเทคโนโลยีได้ และใช้เครื่องเทคโนโลยีเกี่ยวกับการออกไม่พอ จะต้องสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาเครื่องมือนั้นได้ และไม่พออีกต้องสามารถที่จะผลิตเครื่องมือเหล่านั้นให้ได้ด้วย เช่นกันครับ การจัดการศึกษาณวันนี้เมื่อเราเน้นไปที่สมรรถนะ ก็มาดูว่าพี่น้องประชาชนเรียกร้อง ไปกี่ด้าน ผมจะมาเน้นในเรื่องของการศึกษาด้านอาชีพด้านอาชีวะ ที่สำคัญที่สุด เห็นเป็นตัวอย่างวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ได้ทำความร่วมมือทำ MOU กับองค์กรหลายองค์กร ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และเมื่อไม่กี่วันมานี้ เราได้ทำการจับมือร่วมมือกับบริษัทในเครือสหพัฒนพิบูลในการที่จะผลิตคนของเราให้มีความชำนาญความรู้ด้านอุตสาหกรรม ด้านอุตสาหกรรมไม่พอครับด้านพาณิชยกรรมด้วย นั่นเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดว่าแม้ว่าพรบการศึกษาฉบับนี้ยังไม่สำเร็จแต่ความต้องการของพี่น้องประชาชนของผู้บริหารสถานศึกษาได้ก้าวหน้าไปเยอะแล้ว ทีนี้เราหันกลับมาว่าและข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชนออก มาจากปากออกมาจากความคิดออกมาจากพฤติกรรมที่เราเห็นได้ชัดจากด้าน ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปี 2556 ที่มวลมหาประชาชนออกไปต่อสู้กับ การยกร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับสุดซอย เมื่อกฎหมายฉบับนี้ ตกไปแล้วจบไปแล้ว ปรากฏว่ายังมีการชุมนุมเรียกร้องต่อให้มีการปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้ง การปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้ง1 ใน 6 ข้อเรียกร้องนั่นคือปฏิรูปการศึกษา แต่ปรากฏว่าคสช.บอกว่ามวลมหาประชาชนถ้ายังเรียกร้องอยู่อย่างนี้คุณจะต้องตายอีกตาย24 คนแล้วก็คุณก็ไม่สำเร็จ บาดเจ็บไปแล้ว800 กว่าคนคุณก็ไม่สำเร็จ อยากกันนั้นเลยคสช.เข้ามาทำหน้าที่รับงานนี้ต่อ จึงเกิดรัฐประหารเมื่อวันที่ 22 พฤษภาคม 57 และในปฏิญญา ให้คำมั่นสัญญากับพี่น้องประชาชนว่า รัฐบาลคสช.จะปฏิรูปประเทศ หนึ่งในการปฏิรูปประเทศที่มีทั้งหมด 6 เรื่องสำคัญสำคัญคือการปฏิรูปการศึกษา และแสดงออกในเรื่องของการบัญญัติรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ทุกคนทราบดี ดูมาตรา 54 258 261 บังคับไว้เลย จะต้องปฏิรูปการศึกษาในเรื่องอะไรในเรื่องอะไร แต่ สิ่งสำคัญที่สุด ถามกลับมาว่าปี 57 จนถึงวันนี้ปี 2565 เหลืออีก 3-4 เดือนจะสิ้นปีแล้ว 7-8 ปีแล้วการปฏิรูปการศึกษาไปถึงไหนครับ ผมมาเน้นอยู่ที่การอาชีวะ สิ่งแรกอาชีวะเมื่อกี้คุณธินกรปลอดภัยในฐานะศิษย์เก่าอาชีวะ บอกว่าต้องการความเท่าเทียม ต้องการเม็ดเงินงบประมาณ ประเภทปากว่าตาขยิบของทุกรัฐบาล ความเข้มแข็งของสมาชิกรัฐสภาสู้รัฐบาลไม่ได้ งบประมาณในการพัฒนาด้านการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีวะกลายเป็นลูกเมียน้อย เมื่อกี้ผมนั่งคุยกับท่านกมลเทพ ท่านบอกว่าอาชีวะเรา ค่อนข้างจะ อัตคัด ในเรื่องของเม็ดเงินงบประมาณในเรื่องของการให้ความสนใจ ดูได้จากการประชุมคณะกรรมาธิการในหลายๆครั้ง หลายๆคนที่เป็นหนึ่งใน 49 คนของคณะกรรมาธิการชุดนี้ท่านบอกเรื่องโน้นก็สำคัญเรื่องนี้ก็สำคัญพอมาถึงเรื่องการประชุมคณะกรรมาธิการชุดนี้เพื่อผลักดันให้เสร็จให้เร็วที่สุดปรากฏว่าท่านขาดประชุม ก็ขอฝากท่านประธานไปด้วยนะครับ สิ่งที่สองที่อาชีวะเราขอเราเรียกร้องขอนำเสนอนอกเหนือจากความเป็นอิสระเม็ดเงินงบประมาณแล้ว นั่นคือกองทุนครับ ดูในมาตรา 258 จ 1 ใน 4 บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ กองทุนเป็นสิ่งสำคัญ เงินจากกสทช.ไปไหนหมด ปีหนึ่งหลายหมื่นล้าน ภาษีบาปที่ควรจะกลับคืนมาสู่การศึกษาของชาติบ้างเอาไปใช้ในด้านไหน หรือบทบัญญัติของกฎหมายที่เคยบัญญัติเอาไว้ หยิบมาใช้บ้างหรือยังนำไปสู่การปฏิบัติบ้างหรือยังขอฝากท่านประธานคณะกรรมาธิการและคณะกรรมาธิการด้วย ถัดไปครับ สิ่งสำคัญที่สุดความเป็นอิสระของผู้บริหารที่ควรจะได้รับ ความเป็นอิสระในที่นี้ไม่ว่าในเรื่องของการจัดการเรื่องงบประมาณ หรือจับมือในรูปแบบทวิภาคี หรือความก้าวหน้า คนในวงการศึกษาที่เป็นระบบราชการก็อยากความก้าวหน้าครับ จาก กรม มาเป็นแท่ง จากแท่งอาจจะกลับไปเป็นกรม หรือ สิ่งสำคัญเหล่านี้ทางถามว่าผู้ที่จะ บันดาลให้เกิดความสำเร็จได้นั้นคือผู้บริหารคณะรัฐมนตรี แรงกดดันจากสมาชิกรัฐสภาอาจจะมีส่วนหนุน แต่ถ้าเสียงของท่านเบา อันเกิดจากความเกรงใจ ถ้าเสียงของท่านแผ่ว อันเกิดจากท่านมีพลังไม่พอ ผมคิดว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของเครือข่ายอาชีวะที่มายื่นหนังสือข้อเรียกร้องเมื่อกี้ก็ดี จากลูกหลานของเราที่นั่งอยู่ข้างหลังก็ดี จะมีความสำคัญ ถ้าเราหันกลับไปดูการตลาด ระหว่างนั่งคุยกับท่านกมลเทพท่านบอกว่า สิ่งที่น่าคิดอย่างยิ่งที่ เป็นปรากฏการณ์ในประเทศมาเลเซีย 72% ของคนที่หรือของเยาวชนที่รับการศึกษาในขั้นมัธยมปลายของมาเลเซียต้องการไปประกอบอาชีพอิสระ นั่นเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง ถ้าเรามาดู TDRI ได้ดำเนินการสำรวจ เมื่อปี 2564 คนที่จบการศึกษาด้านอุดมศึกษา 49.3% ตกงานครับ ปวช เราตกงานแค่ 2% ปวส ตกงานแค่ 7.9% สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งบ่งบอกว่า ความต้องการของเยาวชนและของความต้องการของสังคมนั้นมุ่งเน้นไปในทางด้านไหน แต่อย่างไรก็ตาม การรีบเรียนรีบจบก็ใช่ว่าจะสมบูรณ์ การต่อยอดให้ไปถึงขั้นที่จะเป็นผู้ผลิตสิ่งที่เรียกว่าปัญญาประดิษฐ์ หรือต่อยอดให้มีความรู้ด้านเฉลียวฉลาดก็เป็นสิ่งสำคัญ แค่ผลิตคน ให้คนไปผลิตเครื่องจักร หรือต่อยอดของเครื่องจักรนำเครื่องจักรมาใช้หรือเทคโนโลยีมาใช้ยังไม่เพียงพอครับ IQ ไม่พอแล้ว EQ ไม่พอแล้ว MQ ครับ MQ เป็นเรื่องสำคัญมาก เด็กอยู่ที่ท้องถนน เกะกะร่ารานอยู่ในผับ อารวาสอยู่ในสถานศึกษา ชกต่อยกัน ความไม่รับผิดชอบต่อสังคม MQ ผมขอฝากไว้ด้วย และนอกจากนั้นความคิดริเริ่ม ความคิดริเริ่มไม่พอการอยู่ร่วมกันในสังคม หรือแม้แต่ PQ ก็มีความสำคัญ ท่านที่เคารพทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกราบเรียนไปยังท่านประธาน ท่านคณะกรรมาธิการทั้งที่มา และไม่ได้มา สิ่งสำคัญที่สุดประสิทธิภาพของการทำงานก็คือถูกต้องและรวดเร็ว ถ้าผมจะนับตั้งแต่มวลมหาประชาชนเรียกร้องให้มีการปฏิรูปประเทศ โดยเฉพาะเรื่องการศึกษาณวันนี้7หรือ8ปีแล้ว ท่านตวงท่านคณะกรรมาธิการบอกว่าผมเพิ่งรับไปพี่ถาวร เพิ่งรับมาไม่กี่วันเนี่ยผมจะเร่งให้นะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแต่อย่างไรก็ตามครับ ความสำคัญในเรื่องของความรวดเร็วโลกเรารอไม่ได้การแข่งขันรอไม่ได้ ความต้องการของพี่น้องประชาชนรอไม่ได้ ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นการสะท้อนอันเกิดจาก ผมในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งและเข้ามามีส่วนร่วมกับวิทยาลัยแห่งนี้เป็นที่ปรึกษาของวิทยาลัยแห่งนี้ก็ขอกราบเรียนด้วยความเคารพว่าด้วยความ คาดหวังสูงมากว่าหุ้นส่วนของความรับผิดชอบของคณะกรรมาธิการทั้ง 49 คน เป็นความท้าทายอย่างยิ่งว่าทำงานชิ้นนี้สำเร็จตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนหรือไม่ และเมื่อเขียนกฎหมายขึ้นมาแล้วนำไปสู่การปฏิบัติหรือไม่ ผมในฐานะเป็นนักกฎหมาย กฎหมายหลายฉบับ ถ้าไม่เขียนบทบังคับ ไม่เขียนบทลงโทษ ก็จะถูกเพิกเฉย รองนำไปสู่การเขียนบทบัญญัติว่าด้วยการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้มีบทลงโทษครับท่านตวงครับ จะเพิ่มได้ไหม ถ้าเพิ่มได้ ผมขอเสนอว่าใครก็แล้วแต่ที่มาเป็นรัฐมนตรีศึกษาใครก็แล้วแต่ที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีใครก็แล้วแต่ที่มาเป็นรัฐมนตรีอว ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ซึ่งรับฟังจากพี่น้องประชาชนมาทั่วประเทศนะจะต้องมีบทลงโทษ ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยความเคารพกราบขอบพระคุณครับและวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ